สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบทันตกรรมหรือว่าทันตแพทย์ในประเทศอังกฤษกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าการไปหาหมอฟันที่นี่ถือว่าแพงมากเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่วางแผนจะย้ายมาอยู่ที่อังกฤษ หรือว่ากำลังอยู่อังกฤษแล้วอยากรู้เรื่องของระบบทันตกรรมที่นี่ วันนี้หม่อมจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดนะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับระบบทันตกรรมในอังกฤษว่ามันเป็นยังไง แตกต่างจากเมืองไทยขนาดไหน และอะไรที่ควรรู้หากเพื่อนๆต้องทำฟันที่นี่ค่ะ บอกเลยว่าหลายคนอาจจะตกใจ เพราะว่าค่ารักษาฟันที่อังกฤษเนี่ยแพงมากนะคะทุกคน แล้วก็การเข้าถึงบริการก็ไม่ได้ง่ายเหมือนบ้านเราเลยด้วย เรื่องของเรื่องนะคะที่จะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะรับ message ให้ book ไปเจอคุณหมอค่ะ เริ่มต้นเลยหม่อมก็ให้สามีนะคะลงทะเบียนคลินิกฟันที่อยู่ใกล้บ้าน ตอนที่หม่อมย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษใหม่ๆ ซึ่งระบบมันจะเป็นแบบว่าต้องลงทะเบียนก่อนค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนแล้วอยู่ๆจะไปหาหมอฟันเลยไม่ได้นะคะ ต้องมีชื่ออยู่ในระบบเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นหม่อมก็เอาชื่อลงทะเบียน พร้อมที่เดียวกันกับน้องมิลลี่นะคะ เพราะว่าเด็กเล็กสามารถใช้บริการได้ฟรี แต่ผู้ใหญ่จะต้องจ่ายเงินค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ NHS ก็ตามนะคะ เราก็ต้องจ่ายนะ ไม่ใช่ว่าฟรีทุกอย่างค่ะ ตอนนั้นหม่อมไปตรวจเช็คปกตินะคะ ก็แค่อ้าปากให้หมอเช็คฟันเฉยๆเลย ไม่มีการทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะทุกคน แต่ก็ต้องเสียเงินไปประมาณ 20 ปอนด์ค่ะ ซึ่งก็ตกอยู่เกือบๆ 1,000 บาทไทยนะ คืออันนี้คือแค่ตรวจเฉยๆนะคะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันแพงจังอะ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปตรวจฟันที่นั่นอีกเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะเสียเงินขนาดนั้น แค่เช็คฟันเฉยๆ แต่ต้องจ่ายเงินแพงขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย มันเวอร์ไปหรือเปล่านะคะ ก็คือ 1,000 บาทถ้าอยู่เมืองไทยบ้านเราเนี่ย ก็คือเป็นเซ็ตขูดหินปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะทุกคน ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยปกติแล้วเวลาเราเจอหมอฟันใช่ไหมคะ เขาก็จะนัดให้เราไปเจอทุกๆ 6 เดือนนะคะ พอตรวจกับคุณหมอเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เรานัดครั้งต่อไปเลยค่ะ เจอกันทุกๆ 6 เดือน แต่ว่าหมอไม่ได้ทำการนัดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมออีกเลยค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทีนี้เขาก็เอาชื่อเราเนี่ยออกจากระบบค่ะทุกคน พอมีปัญหาเรื่องฟันแล้วก็จะไปพบหมอ แล้วก็จะเอาชื่อลงใหม่ก็เอาลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนในระบบของเขาเต็มค่ะ หม่อมก็พยายามโทรหลายคลินิกมากเลย แต่ว่าไม่มีที่ไหนสามารถรับคนไข้ระบบ NHS ใหม่ได้อีกค่ะ เพราะว่าจำนวนคนไข้ของ NHS ที่เขารับไว้เนี่ยเต็มแล้ว นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไปหาหมอฟันก็จะต้องไปคลินิกเอกชน หรือว่า จะต้องไปแบบ private เท่านั้นค่ะ ซึ่งราคาก็แพงมากนะคะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยหม่อมก็ต้องการที่จะอุดฟันนะคะ แล้วก็ อีเมลค่ะไปถามคลินิกเอกชนนะคะ เขาก็อีเมลมาบอกว่าเราจะต้องจ่ายเริ่มต้นที่ 95 ปอนด์ ซึ่งก็ตกประมาณ 4,000 กว่าบาทไทยค่ะทุกคน อันนี้คือยังไม่มีการทำอะไรนะคะ และถ้ามีปัญหาอื่นค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ โชคดีที่หม่อมมีโอกาสกลับเมืองไทยพอดีเลยตอนนั้น หม่อมก็ยังจ่ายประกันสังคมที่เมืองไทยอยู่นะคะ ก็เลยไปใช้สิทธิประกันสังคม แล้วก็จ่ายเพิ่มเติมนะคะสำหรับการอุดฟัน ต้องบอกว่าค่าทำฟันที่เมืองไทยถูกกว่ามากค่ะ แถมคุณหมอที่บริการก็ดีมากนะคะ ไม่ต้องจองคิวนานเหมือนที่อังกฤษ คลินิกฟันที่เชียงใหม่ก็มีเยอะนะคะ คุณหมอก็ใจดีแล้วก็ทำฟันอย่างพิถีพิถันมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เราก็ ไม่ได้กลับไทยบ่อยใช่ไหมคะทุกคน 2-3 ปีถึงกลับไทยไปครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะหาทางลงทะเบียนเพื่อที่จะทำฟันในประเทศอังกฤษนะคะ พอดีพอดีตอนที่ท้องน้องมาริสาแล้วก็เผอิญว่ามันมีคลินิกทำฟันเปิดใหม่ค่ะ เขาก็ขึ้นป้ายนะคะว่าเขารับคนไข้ของ NHS นะคะ ก็ถือว่าเรา <laughs> โชคดีค่ะ ก็คือเป็นคลินิกที่อยู่ไม่ไกลบ้านเลย ทีนี้ก็รีบไปลงทะเบียนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะ เขานั่งแท็กซี่ เขาบอกว่าแท็กซี่ที่มารับเขามาส่งที่ทำงานเนี่ย คนที่เป็นแท็กซี่อยู่ในเมืองนะคะ ก็คือที่ Stoke-on-Trent ก็จะต้องขับรถมาในเมืองที่หม่อมอาศัยอยู่ประมาณ 45 นาที เขาก็ต้องมาลงทะเบียนที่นี่ทุกคน เพราะว่าไม่มีที่ไหนที่จะสามารถลงชื่อได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเต็มหมด คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆ นอกจากนี้นะคะ ระบบทางการแพทย์ของอังกฤษก็มีข้อจำกัดอีกหลายอย่างนะคะ ทุกคนหม่อมว่า สมมุตินะ เวลาเราไปหาหมอทั่วไป เราก็จะต้องจองคิวก่อนผ่านเว็บไซต์ของ GP ที่เราลงทะเบียนนะคะ สมมุติว่าไม่สบายเนี่ยก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าไปในลิงก์ค่ะ กรอกรายละเอียดอาการก่อนว่าเราเป็นอะไร แล้วก็รอให้เขารีวิวนะคะ ว่าปัญหาที่เรามีเนี่ยมันหนักแค่ไหน บางครั้งถ้าอาการไม่ร้ายแรง อาจจะต้องรอคิวนานถึง 2-3 วันนะคะ กว่าจะได้เจอหมอ เราไม่สามารถ walk in ได้เหมือนที่ไทยนะคะ ที่ต้องไปหาหมอเนี่ยก็เพราะว่ายาบางยาที่แรงๆ แล้วก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการความเจ็บปวดได้เนี่ย ไม่สามารถที่จะไปเดินซื้อที่ร้านขายยาได้นะคะ จะต้องให้คุณหมอออกใบสั่งยาให้เท่านั้น คือถ้ามาหาหมอที่อังกฤษเนี่ย ค่าหาหมอเนี่ยฟรีนะคะ แต่ค่ายาเราต้องจ่ายเองค่ะ แยกต่างหาก ซึ่งค่ายาเนี่ยก็ต้องบอกว่า <laughs> แพงมากนะคะ ถ้าพูดถึงข้อดีของระบบที่นี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าข่ายสิทธิพิเศษ อย่างตอนที่หม่อมท้องน้องเมลิสาเนี่ย หม่อมก็ได้รับสิทธิ maternity certificate นะคะ ซึ่งสามารถที่จะทำฟันได้ฟรีค่ะ แต่ถึงแม้จะได้สิทธิ์ฟรี แต่บางอย่างก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะทุกคน เช่นตอนที่หม่อมไปขูดหินปูน ตอนนั้นหม่อมก็คิดว่ามันฟรีอะ สุดท้ายนะคะ ทางคลินิกเขาก็โทรมาบอกว่าเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม เพราะว่าการขูดหินปูนถือเป็นบริการเสริมไม่ได้อยู่ในรายการฟรีของ NHS คือตอนนั้นเราก็นึกว่ามันฟรีไงทุกคน แล้วก็ <laughs> นึกว่ามันครอบคลุมทั้งหมด ก็เดินออกมาเลยค่ะทุกคน ไม่ได้จ่ายตังค์ ไม่ได้คิดหนีหรืออะไร แต่ว่าไม่รู้จริงๆนะคะ แล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเราจะต้องกลับไปจ่ายเงิน <laughs> หรือว่าจ่ายเงินผ่านทางโทรศัพท์ ตอนแรกก็ไม่กล้าทุกคน เพราะคิดว่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าจะไปจ่ายที่คลินิกนะคะ ก็คือสรุปก็จะต้องจ่ายนะคะ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์ของ maternity certificate เนี่ย ก็จะต้องไปจ่ายนะคะ ของหม่อมก็จ่ายอยู่ที่ประมาณ 40 ปอนด์ค่ะ แล้วก็การขูดหินปูนของอังกฤษเนี่ย จะต้องบอกว่ามันต่างจากไทยมากเลย ที่ไทยเนี่ยคือคุณหมอเขาจะใช้เวลาทำอย่างละเอียด แต่ที่อังกฤษนะ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีทุกคนคือ <laughs> เสร็จเร็วมาก จนหม่อมเองยังสงสัยว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่าอ่ะ อีกเรื่องที่ต่างกันก็คือบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ คือเท่าที่สังเกตนะ ที่นี่หมอที่เจอเนี่ยมักจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ มาจากประเทศอินเดียซะส่วนใหญ่ หมออังกฤษแท้ๆค่อนข้างหายากค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาไปหาหมอ มักจะได้เจอพยาบาลชั้นสูงแทนหมอนะคะ ซึ่งแตกต่างจากที่ไทยที่เราจะได้เจอคุณหมอจริงๆมากกว่า สรุปแล้วนะคะ ถามว่าประทับใจระบบทันตกรรมของระบบแพทย์ของอังกฤษไหม หม่อมก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะทุกคน ข้อดีก็คือถ้าได้สิทธิ์ของ NHS นะคะ หรือว่ารับสิทธิพิเศษเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้บริการบางอย่างได้ฟรีค่ะ แล้วก็การจองคิวก็ช่วยลดเวลาในการรอนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือระบบการเข้าถึงเนี่ยมันยากกว่าเมืองไทยบ้านเราเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็ค่ารักษาก็แพงมาก แล้วก็ต้องวางแผนล่วงหน้านะคะ ถึงจะได้รับบริการที่เหมาะสม เพื่อนๆล่ะคะ มีประสบการณ์ไปหาหมอหรือว่าใช้คลินิกทันตกรรมที่ประเทศอังกฤษเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คิดเห็นเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงก็คอมเมนต์ช่วยแชร์ประสบการณ์มาให้ฟังหน่อยนะคะ ก็เผื่อเป็นความรู้ให้กับตัวหม่อมด้วยนะ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะได้อ่านคอมเมนต์ จะได้เป็นความรู้เป็นข้อมูลค่ะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังจะย้ายมาที่ประเทศอังกฤษ หรือว่ากำลังอยู่ที่นี่นะคะ ได้มีข้อมูลมากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์ นะคะ <laughs> กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับหม่อมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ